ส่วนรางวัลที่หนึ่งนั้น ผู้ใหญ่บ้านขอไว้สักก่อนนะครับ เออนะครับพี่น้องเรานะครับว่าว่ากันนะครับ พี่เมียเออ ครับผม เออบัดนี้
หลังจากนั้นนะครับ พระสงฆ์ทรงสรศักดิ์ว่าถ้ารับศีลกันนะครับอ่าพระเยเมเฮา อ่าเพิ่นก็จะบอกศีลนะครับอ่า อันเดอร์ สีเดอร์ว่าสั่น เยซูโอ้ อ่าของเอามาอีพอ นะครับประตูสวรรค์เปิดแล้วนะครับอ่าขอเชิญชวนนะครับออกเป็นนักโลกเฮานะครับหากความตอมตุ่มท่านผู้นี้มันพูดผู้ไก่เห็นกันอยู่เรื่อยๆนะครับอ่าลูกในบ้านวางในส่วนสมัครสมานกันไว้คือข้าวเหนียวด้วยโม
ค่ะ มาหลายเลยเด้อค่ะเด้อผู้ใดสิจองจองได้ ถ้ากลับโรงพยาบาลก็บูชาเลย
ก็จะมีจิตศรัทธาอยู่นะครับ อ่าเท่าไรก็ว่ากันนะครับพี่หน่อยกับท่านหน่อยท่านตามเกิดตามมีเท่าที่เฮาสิท่านได้
อ่ะเตรียมของกองละข้างตัวดีๆในด้วยนะครับเตรียม อ่ะยินเสียงสั่งยังดีเด้อ ติดอ่ะ อ่ะตั้งจิตตั้งใจเป็นสมาธิอุทิศแด่พระพุทธองค์
คุณเด้อเรียนเชิญนะครับเด้อ เออ พี่น้องเฮาสุภูสุคน อนุโมทนาสาธุการ นะครับอ่าประธานถูกแล้วเขาก็ลุกไปถูกได้นะครับลูกมาได้เนี่ยมาจับฝ่ายบานที่โยกเลยดินะครับของกองละข้างเสียงไปเออท่านเตะลงท้ายนั่นเองนะครับอ้าวประตูเสือเปิดแล้ว อ้าวไหลบานยกนะ นะครับ นี่แหละเพิ่นว่า เอวะ วินโย อิสยา เอ อะปะ